ว่าไงวัยรุ่น ไปมีเล่นเกมผีแล้วไง ไปเล่นเป็นผู้คุม ผู้คุมดีกว่า โอเคเลย วิญญาณผู้คุมเหรอ ไม่ใช่มีดนี่หว่า เปรี้ยว
สัพเพทวา
โอ้โห
สัพเพทวาปิศาจวะอารวะอาลายุยา ตังคิสวาสัพเพยกาอะไรติสัพพสัพวชราวุธังไอสวรรณสังฆทวุธังอารวะกัสสะทุสังวุธังยามัทสะยะ
เอ้า
อายะปะภาคณะภกัสจะสัพเพทวาปิศาจวะอารวะกาลาโยปิยาคัดคังคารปกังคิสวาสัพเพยขาอะไร
มาแล้ว จะไล่ล่าพวกมึง เสียเวลาจัดเลยพวกมึง มา วิ่งช้างวะ อ่ะเปิดมาเลยรอเลย ไม่นานหรอก เฮ้ยฟันไม่ได้วะ เฮ้ย ตัวนี้โดนแน่ตัวนี้ หนีไปไหนจ๊ะหนึ่งดอกเข้าไป ตัวไหนจ๊ะเจ็บปวดรวดร้าวเลย ไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะ เฮ้ยไปไหนวะ โดนเข้าไป ดอกตายนะตายนะตายนะไม่หนีตายนะ ใครจะวิ่งมาทางนั้นแล้วกูรู้มาทางนี้แน่นอน เฮ้ยมีวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี โดนไปหนึ่งดอกเข้าไป ไอ้นี่มันเล่นอีกแล้วเหรอเมื่อกี้มันเป็นผู้คุมไม่เป็นเอาไป เฮ้ยเล่นเหรอเล่นเหรอ อยากเจ็บเนื้อเจ็บตัว มาดิ โดนจบ ไปไหนแล้วล่ะ มีพางหน้าด้วยเหรอไม่ต้องมาร์กหน้าเราสีแล้ว มาดิเอาไว้มาเจ็บหนักอยู่อะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อีนี่นี่ อย่า อยู่ไหนมาดิ หนีเหรอ ติดหนีเดี๋ยวก็เหนื่อย โอ้โหไป ไม่โดนแล้วจบแล้วโอ้
อยู่ดีๆก็มาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ สบายใจแล้วทีเนี้ย
อะไรอีห่านี่เป็นอะไรอ่ะ เอาของก่อน
อยู่ดีๆก็มาโผล่ที่ไหนก็ไม่
เจ็บหนัก บูชาแป๊บ
ปะกาสจะสเพตวาปิศาจโยวะ อายะปะพาธนาปะกาสจะสเพตวาปิศาจโยวะอารวากาลาโยปิยะขัดขังทรปตังคิสวาสเพยขาปลายันติสักขะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวกสะสัพพุธังยมนัสสะ อายะปะพาธนาปะกาสจะสเพตวาปิศาจโยวะอารวากาลาโยปิยะขัดขังทรปตังคิสวาสเพยขาปลา
มา เล่นมาใช่ไหม โดนแน่ โดนเข้าไป อุ้ย โดนไปมาดิไม่ตามหรอกตามดีกว่า โดนเข้าไป แตกหนึ่งมาดิ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อหนีไปนู้นเหรอ มันจะคิดทำไมเนี่ย เฮ้ย พวกกันเหรอ มาดีหนีเหรอไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มมาดิ ไอ้หนุ่มมาดิไอ้หนุ่ม มึกเจ็บเจ็บมาดิไอ้หนุ่ม กดอาซะ โดเข้าไปมาตีมาแลกกระเป๋ามาดิ มาแลกกันมาดิ เราจัดเลย หนีได้หนีไป บอกแค่นี้แหละ ง่ายๆที่รู้มึงแพ้แล้วอะ มาดิ จบ
ถูกผีหลอกเอาเสียขวัญ
มาดิ ไอ้พวกมึงไปคุมสักหน่อยวะ ต่อมาดิ ผมต้องคุม
ปาธนาภกาสจักสเพทวาปิศาจโยว พยปปาธนาภกาสจักสเพทวาปิศาจโยวะอารวะกาทายโยปิยะ ตังทิสวาสเพยกาปะ
โถ่เอ้ย
พยปปาธนาภกาสจักสเพทวาปิศาจโยวะอารวะกาทายโยปิยะขัดขังตลปัตตังทิสวาสเพยขาพายันติสักสะวชราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธัง
มามึงโดน 2-0 แล้วมาดิ บ้านลงไอ้มึงอะ ไม่เป็นไร
พยปปาธนาภกาสจักสเพทวาปิศาจโย
ไปเดือดต่อมาดิ อะไรวะเนี่ย ประเทือง มาดิครับมาดิ ออกเกมแล้วเหรอวะแบกหมดเลยเนี่ย แพ้นะไม่เล่นอ่ะแพ้นะ ตามผู้หญิงคนนั้นตามผู้หญิงคนนั้นตามผู้หญิงคนนั้น ตามผู้หญิงคนนั้น ตามผู้หญิงคนนั้น ไปดิเข้าไป มาดิโดนนะเจ็บนะมาดิ มึงใช่ไหมเนี่ยมึงใช่ไหมมึงใช่ไหม เสื้อสีฟ้าโดนโดน
หลอกได้หลอกไป แต่อย่าหลอกเอาใจเราไปก็พอ
นี่คำคม เจ็บ มา มาดิ มีดื่มมีดื่ม เขาห้ามดื่มเวลาเล่น ตายแล้วไอ้หนู ฝึกเล่นใหม่นะไอ้หนู 3-0นะ 3-0ไม่มีใครฆ่าผีได้นะ มาแล้วจ้าสวัสดีจ้า หนึ่งดอก หลบทำไมอ่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เฮ้ยไม่โดนวะ สองดอกเจ็บมาดิ อยากเก็บมานานแล้วไอเนี่ย สามดอกดอกสี่แตก อุ้ยหมดแรงก่อน นี่มันพวกคุมไหมไม่บูชาวะเล่นเป็นไหมเนี่ย
อย่ามายุ่งกับกู ดูหำกูดีกว่า
มานานาปะกัสจัง สัพเพทวาปิศาจวะกาลวะกาลาปิยังขัดขังทรปัตตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสักขะวชิราวุธังเวสวรรณสักขตา
ชนะ
สัพเพทวาปิศาจ สพเพทวาปิศาจวะกาลวะกาลาปิยังขัดขังทรปัตตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสักขะวชิราวุธังเวส
จบละเรียนจบละ ผมชนะไอ้พวกนี้แม่งไม่กลายบนกลายร่างกันเลย ยืนอยู่ซื่อๆบอทไปเนี่ย ไปละอย่าลืม Subscribe กันด้วย